คะ
หนึ่ง
ทรงกฎได้กี่ขวดลูก
ได้9 ขวด
เอา9 ขวดเอามาเอาลงบันทึกค่ะลงบันทึกให้ถูกช่องค่ะ
แตกหนึ่งแตก
ไปเอาร่มไปเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ไปล้างมือให้สะอาด
ได้3 ขวด 3 ขวด
เสร็จแล้วเอาไปใส่ตรงนู้นเอาถือไปช่วยกันเร็วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เอาถือไปในตัง ไปถือไปแล้วไปช้าๆคุณครูจะถ่ายรูปตามไปด้วย
สามเหรอ เอาสามเลย
เสร็จแล้วเด็กๆก็จะเอามาเก็บตรงนี้ค่ะ เป็นที่เก็บนะคะ ขยะเพชรพลอย ไปเก็บเอามาใส่ให้หมดลูก อ๋ออีกกลุ่มหนึ่งสาวๆไปลงไปนับก่อน
ถึงจะได้ค่ะก็แต่แก้วค่ะ
แก้วต้องระวังนะ
คือสองคนก็ไม่ไหว
<laughs> นับใส่นี่เลยค่อยไปแจ้งเพื่อนค่ะเด็กๆเขาก็จะไปช่วยกัน เก็บก่อนเข้าเรียนค่ะบำเพ็ญประโยชน์ ระวังนะ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือให้สะอาดค่ะ ตรงนี้เราจะมี ที่เก็บนะคะ ไว้รองรับ เดี๋ยวคุณมีพ่อค้ามาซื้อนะคะ
34
ระวังนะลูกขวดแก้ว
เอาไว้ตรงนี้ด้วย
อันนี้ยังไม่ได้คัดแยกนะคะ ก็จะมีเป็นขยะพลาสติก ขยะแก้วปนกันไปก่อน
21 22 23
เดี๋ยวจะให้นักการมาแยกขยะเนาะเป็นแก้ว
5 26 27 28 29 30 31 32
โอ้เยี่ยมมาก
ได้32เท่าเดิม
โอเคไปห้อยถุงไว้ลูก ไปวันหลังค่อยเก็บค่ะเก็บวันละเล็กละน้อยห้อยถุงไว้ค่ะ ไปแขวนไว้ อันนี้เป็น คลังขยะของเด็กๆนะคะป.3เขาจะช่วยกันเก็บ เก็บเป็นกลุ่มเป็นแยกค่ะ แล้วก็เป็นบันทึกคะแนน